รายนามผู้แสดงมีดังต่อไปนี้ อาทร พาทีพัฒนะ ลินดา เกษศิริ บุญเกื้อ kuanhavech เปรมกมลโชติกเสถียร พนาลัยเจียมจิต วินัยสุวรรณหงส์ โรจน์ราชสีมา อันธิการสุจันศรี ปัทมพรโคตรวงจันทร์ และคชาสิทธิ์ธรรมจิต ธีระบุญยฤทธิ์ให้เพลงและเสียงประกอบ โชวิวัฒน์สตูดิโอ ให้การสนับสนุนห้องบันทึกเสียง ขอเชิญท่านติดตามรับฟังละครวิทยุท่องขุมนรก ตอนต่อไป ได้ทางสถานีวิทยุแห่งนี้ มูลนิธิชินบัญชร องค์กรสาธารณประโยชน์ ขออนุโมทนาบุญแด่พุทธศาสนิกชนผู้มีจิตอันเป็นกุศล ร่วมบริจาคสมทบทุนสร้างสื่อเสียงธรรมะ ละครวิทยุ ท่องขุมนรก เพื่อเผยแผ่หลักธรรมะซึ่งพระพุทธองค์ตรัสไว้ดีแล้วให้ผู้คนตระหนักเกรงกลัวต่อบาป ขอบุญกุศลในครั้งนี้ส่งผลให้ท่านและท่านผู้ฟังประสบแต่ความสุขความเจริญตลอดไป